สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาทอดแหนมเนาะ แหนมติ่น แหนมสันคอหมูเจ้า ไปเจ้า เฮาไปทอดกั๋นเนาะ ป้าดาวเอาน้ำใส่ไปนิดนึ่งเนาะ แหนมมันจะติดหม้อเจ้า คั่วแหนมติ่น แหนมติ่น บ่ใส่น้ำมันเนาะ เพราะว่าหมูนี่มันก็มีมันติดน้อยๆ นี่ มันเป๋นสันคอหมูเจ้า คั่วเยอะขนาดเลยวันนี้ เมินแล้วเนาะ บ่ได้ทำเจ้า กิ๋นสองคนพอดีอะเจ้า ใส่แหนมเยอะๆ ใส่ข้าวน้อยๆ กลิ่นกระเทียม มานะเจ้า ใผชอบกิ๋นแหนมเนาะ พอดีไปอันห้าง ไปปะไปเจอใส่อันหมู ตั้งใจ๋ไปซื้อหมูนั่นแหละ แต่พอดีไปปะอันใส่สันคอหมูเนาะ เอามา 2 กิโล เอาทำแหนมเหียกิโลนึ่ง มานะเจ้า มากิ๋นแหนมทอดแหนมคั่วด้วยกั๋นเนาะ แหนมติ่น แหนมติ่น แหนมสันคอหมูค่ะ โอ้ หอมเต็มบ้านเลยค่ะ คั่วออกเหลืองๆ หน่อยเนาะ มันจะได้หอม กิ๋นข้าวลำแหมแล้วเจ้าวันนี้ ข้าวหมดหม้อแน่ๆ เลย ข้าวหมดหม้อแน่ๆเลย เหลืองอ้อยห้อยเจ้าเหมาะขนาดหอมหอม หอมมากๆ นี่เจ้าคั่วให้มันออกเหลืองๆหน่อย เหมาะ เวลาเขากินมันจะหอมเจ้า เพราะหมูนี่ป้าดาวยักเนาะ ยักยักแล้วก็หั่นละยักยักแล้วก็หั่นเจ้า เอามีดยักเอามีดจีแต่เจ้า จีเป็นชิ้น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 ให้เรียบร้อยก็น่ากมาหั่น เวลาเขาเคี่ยวมันจะได้อร่อยมันบะแข็ง เอาลูกโดดใส่3 เม็ดเจ้า ก็เดี๋ยวก็เอาไปกับสด ตัวอีกอะ เอาใส่ในนี่ตัว กินสองอย่างว่าแบบไหนมันจะอร่อยพริกนั่นนะ เอาลวนในหม้อนี่ตัว จะกินแบบสุกแบบสดเลือกเอาอีกอะ ก็คงจะมีแต่ป้าดาวเนี่ยนอกกินเนาะพริกนี่นะ เนี่ยเจ้าเหมาะทำกันดูเจ้าคั่วออกเหลืองๆหน่อย มันหอมเจ้า จิ้มพอเรียบร้อยละส้มอดทอดนู้ล้ำขนาด2 คืนเนาะ คั่วแหนมตินเสร็จเรียบร้อยละเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ